เต่าโกตัวเก่า
<laughs>
เต่าโกตัวเก่า
ถือเท่าใดงวดว่าหั่น
บ่แม่น200,000พุ่นติบ่แม่น200,000พุ่นติ
ปาดน้ำเลขตัวเก่าน่ะ
เพิ่นนำเด้ แม่นเพิ่นนำเลขตัวเก่า
เพิ่นเคยตามแม่น้ำนี้
เ
เพิ่นตาม
เพิ่
พิ่นเคย
ตลอดเพิ่น
นจะ
ตามเพิ่
ฮู้ว่าแม่น้ำนี้เลข
ฮู้ทาง
นฮู้ทางเพิ่นฮู้ทาง
ออกตัวเก่าเพิ่นฮู้ทาง
ตัวเก่า
เลขแม่น้ำนี้ยามคนซื้อหลายมันสิบ่ดีมันสิออกลอยน้ำก้นปั๊บทันที
อันเฮาน่าจะฮู้ทางแน่เนาะ
หมอก็มาอยู่กับหูอยู่เด้คือบ่
คือบ่คิดแหน่จักหน่อย
ก็
คิดแนว
<laughs>
เพิ่นเคยบอกได้ว่า
ผู้มาไทย
ก็เคยบอกตลอดว่าเลขแม่น้ำนี้สิออกน้ำก้นเด้อ
แท้ๆนี่แหม
ถ้างวดนี้บ่ออกก็สิออกน้ำก้นไปงวดหลังจังซี้
ก็เคยบอกอยู่
บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ให้เด้เพิ่นให้
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับแม่น้ำนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ผม
สวัสดีครับ
ะ
มาตามตัวเลขแนวทางอีกคือเก่า
ค่ะ
แม่น้ำนี่
เต่าโก
โตเก่า
มาไหนก็
<laughs> โตเก่า
เต่าโก
โตเก่าของแม่น้ำนี้ให้ไว้งวดก่อน
เป็นหยังคือบ่บอกพี่น้องเพิ่น
โอ้ยให้7997งวดที่1เมษายน2567น่ะ7997ถึงฝันถึงกับแก่มาห้อง
ครับแก
ลอตเตอรี่ก็10 20ใบพุ่นนะมันคือเลขแม่น้ำนี้มักออกตัวเก่า
79
สองเที่ยแล้วเด้สองรอบแล้วเด้นี่
เก่าโตโตเก่าสองครั้งแล้ว
ออกตัวเก่าอยู่นี่
ให้น้ำแม่น้ำนี้ให้น้ำเลขเก่าแม่น้ำนี้น้ำเด้อค่ะเด้อน้ำงวดที่16เมษายน2500น้ำไปพร้อม16เมษายนงวดที่ให้ไปบางนั้นให้น้ำ
งวดที่ผ่านมานั่นน่ะ
ใช่
หายไป
งวดที่มาทายบางนั้นลืมบอกให้เอาตัวเก่าแม่น้ำนี้โอ้ยเสียดายหลาย
มัน
ก็บ่ได้บอกน้ำ
สู้เทีย
ออกตัวเก่าสองเที่ยแล้วดิ
ออกตลอดงวดนั้นก็เก้า
ออกย้อนหลังสองงวดแล้ว
ออกสองงวดนั้นก็79
อืม
อืม
ศูนย์นั่นเด็กเอา03 เดี๋ยวเนาะ
79 มั่นใจคักจนบอกลุงพ้องไม่เอาตัวอื่นเลยไหม
อืม
งวดที่ 16งวดที่1เมษาเป็นปะ
03
แม่น
79กับแก่ถึงกับแก่มาห้องถึงความฝันไหม
7
79มันมาออกงวดนี้เต็มๆเลยเอา
7
ป๊า
7997
ด
เน้นซ้ำ
เน้นเลยแล้ว
ลอตเตอรี่ก็บ่ฮู้ว่าจักใบ
ลอตเตอรี่ก็บ่แม่นน้อยๆงวด1เมษาน่ะพี่น้องก็ฮู้จักอยู่ตัวกับแก่มาห้องกับแก่ตัวนั้นบ่มาอีกจักเที่ย
ข่อยบ่มาจักเที่ยว
ห้องบอก 793 คืน
แล้วก็หายไปเลยมาบอก79 3คืนงวดที่1เมษาน่ะ
บ่มาอีกซ้ำ
หายไปเลยเราก็บ่เห็นอีกซ้ำไว้บอนให้กับแก่ตัวนั้นมาก็บ่มา
อืม
คนก็สิอยากได้โชคแฮงแต่มันหันผิดงวดมันหันเป็นงวดนั้น
มาออกงวดนี้ซ้ำ
มาออกงวดน้ำก้น
สองเที่ยแล้วสองเที่ยแล้ว
ใช่แต่ให้น้ำเลขแม่ลำนี้ไว้คนใดก็ซื้อเป็นเขาน้ำเขาถือว่าแม่น้อยแสน
ผู้ใดเพิ่นจับจุดถูก
เพอร์เฟกต์คาแค่เขาเคยซื้อเขาสิน้ำเลขแม่น้ำนี้ตลอดตั้งงวด03แม่น้ำนี้บอกว่าให้น้ำตัวเก่าเขาก็น้ำเขาก็ถือหลาย
อืม อืม
งวดนี้เขาก็น้ำเกตเก่าแม่น้ำนี้ไว้ก็ถือหลาย เขาสิน้ำตัวเก่าตลอด
เพิ่นถูกเท่าใดงวดว่าหั่น
ว่าแม่น200,000พุ่นติ
ปาดน้ำเลขตัวเก่าน่ะ
เพิ่นน้ำเด้ แม่นเพิ่นน้ำเลขตัวเก่า
เพิ่นเคยตามแม่น้ำนี้
เ
เพิ่นตาม
เพิ่
พิ่นเคย
ตลอดเพิ่น
นจะ
ตามเพิ่
ฮู้ว่าแม่น้ำนี้เลข
ฮู้ทาง
นฮู้ทางเพิ่นฮู้ทาง
ออกตัวเก่าเพิ่นฮู้ทาง
ตัวเก่า
เลขแม่น้ำนี้ยามคนซื้อหลายมันสิบ่ดีมันสิออกลอยน้ำก้นปั๊บทันที
อันเฮาน่าจะฮู้ทางแน่เนาะ
หมอก็มาอยู่กับหูอยู่เด้คือบ่
คือบ่คิดแหน่จักหน่อย
ก็
คิดแนว
<laughs>
เพิ่นเคยบอกได้ว่า
ผู้มาไทย
ก็เคยบอกตลอดว่าเลขแม่น้ำนี้สิออกน้ำก้นเด้อ
แท้ๆนี่แหม
อืม
ถ้างวดนี้บ่ออกก็สิออกน้ำกลนเป็นงวดหลังจังซี้
ก็เคยบอกอยู่
บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ให้เด้เพิ่นให้ แต่เพิ่นบอกว่าอันก็เลยขอปู่ว่าถ้าสิอยากกันให้ลูกหลานเอาองค์ใหญ่มาอยู่นี่ก็ให้ถึงเลขงวดนี้เด้อบอกเพิ่นอยู่นี่เพิ่นอยากให้เอาองค์ใหญ่กว่านี้เพิ่นมาเข้าฝันแหม
ครับ เป็นจังไดครับคือว่าให้เพิ่นเอาองค์ใหญ่ตะกี้องค์น้อย
เพิ่นว่าบารมีบ่ทั่วถึง
อืม
เพราะว่าเผยแพร่ไปหลายแล้วบารมีบ่ถึง
ตะกี้
แต่เก่าให้แต่เจ้าของบ้านได้
อ๋อ
อืม
เป๊ะเป๊ะตลอดสิบ่ได้ถอยหลังแบบนี้สิบ่ได้ออกน้ำก้น คือว่าออกงวดนี้ก็ออกงวดนี้ไปเลยจังซี้อันนี้เพิ่นให้เด้บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ให้แต่ผิดอย่างเดียวมันออกน้ำก้น
บัดนี้มาอั่นถ่ายออกสื่อหลายเนาะ
แม่นออกชื่อหลายแล้วบารมีเราบ่ถึง
บัดนี้ เพิ่น ก็หมายถึงว่าคนหลายแล้วเพิ่นบ่ถึง
แม่นคนหลาย แม่น
อืม
แล้วบอกว่าให้เอาองค์ใหญ่ๆพุ่นองค์ใหญ่ๆมาค่อยสิทั่วถึงเราก็เฮ็ดบวงสรวงแล้วก็ตักบาตรเอาพระมาเก้าองค์แล้วก็เฮ็ดอย่างคักพุ่นปู่บอกแบบนั้นก็เลยขอปู่ไว้ว่าให้ถึงวันนี้ก่อนทุกคน
อืม
FC เพิ่นก็สิมาซอยเบิดทุกคนหั่นล่ะ เอาองค์ใหญ่ๆมาแล้วก็มาเฮ็ดให้ทุกคนหั่นล่ะ มาตักบาตรเฮ็ดบุญให้เพิ่นให้เพิ่นมีกำลังอะนะให้เพิ่นมีพลัง ให้เพิ่นมีพลังเลขสิตรงเป๊ะๆนะ
อืมเอางวดนี้ งวดวันที่2พฤษภาคม2567นี่ แม่น้ำนี้บอกแน่เด้อบาดนี้ตามตัวเก่าเด้อ
เออให้ต้องให้บอกตามตัวเก่าทุกงวด
เอาตามตัวเก่าบัดนี้เดี๋ยวงวดว่าหันบ่ได้บอก <laughs> งวดนี้บอกแล้วเต่าโก
ใช่งวดวันนั้นลืมบอกตามตัวเก่า เตาโกตัวเก่า
<laughs>
พี่น้องทุกคนที่ติดตามแม่น้ำนี้ให้ เอาเลขเก้าแม่น้ำนี้ที่ลงงวดวันที่16เมษายนนำเด้อพี่น้องเด้องวดวันนั้นแม่น้ำนี้ก็บ่ได้บอกว่าให้เอาตัวเก่าที่แม่น้ำนี้ลงไว้
จำ
เกตเก้าน่ะ
งวดว่าหัน
เก้าเกตอะนะมันมาออกงวดนี้
งวด งวดว่าหันให้ตัวใดบัดนี้
งวดวันนั้นหนูให้691
อืม
691 69กับ91น่ะให้น้ำแน่ให้น้ำ91กับ 69จ้าให้ตามอีกงวดนี้
ให้ตามอีกงวดนี้ มีอีหยังอีกนะตัวเก่าเต่าโก
บ่ตัวนั้นบ่นั่นดอกเพราะว่าเพิ่นมาเข้าฝันแล้วตัวนี้ ตัวเก่าตัวนึงเพิ่นมาเข้าฝันในงวดนี้เลยคักๆเลย ตัวเก่าที่แดงๆเขาเขียน
หก
เอา
น่ะนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเชิญให้พี่น้องเพิ่นเนาะ
เขียนเดี๋ยวเขียน
อย่าลืมเตาโก
อย่าลืมเตาเก่า
อย่าลืมเต่าโก
โตเก่า
อย่าลืมเตาโก
<laughs> อย่าลืมเต่าโก
เต้โตเก่า
ตัวเก่า
691
ใช่
กับ
23
23นี่คือเป็นเตาโกเด้อนี่
23
เตาโกโตเก่า
มานี่ อันเตาไม้ได้ป่ะทีนี่
เต่าไม่
เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เอา
ฝันแล้วบ่
ฝันแล้วเม็ดเดียว 3ตัวให้พี่น้องตัดเสือเอา
อ๋อ
ครับตัวไม้เด้อพี่น้องเตรียมจดเตรียมแคปไปพร้อมๆกัน
เขียนให้เบิดเลยทั้งเต่าโกทั้ง
ครับ ทั้งเตาโกทั้ง
บอกพี่น้องไว้แบบบอกพี่น้องไว้แบบนี้เพิ่นก็สิฮู้อยู่บอกเพิ่นนำตัวเก่าที่เฮาลงวางนั้น
ตัวไม้เนี่ย เนาะ ให้เพิ่ นตามตัวเก่านำ
เออถ้าแม่งวดวางนั้นได้บอกว่าให้ตามตัวเก่าเลขแม่น้ำนี้มักออกตามหลังก็สิถือแม่น้อยหรือเนาะเกตเก่าเนาะ
แม่นตัวเน้น
ตัวเดียวซะแหม
ตัวเน้นทำเนาะ
ตัวเดียวเลยเกตเก้าเกตเนาะเกต
ตัวใหม่ก็ได้แล้วงวดนี้แต่ว่าให้ตามตัวเก่าพร้อม
ใช่
เอา
ตามตัวเก่านำ
เอาเขียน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 
เอาตัวไม้ตัวไม้เอาบอกมาครับ
ตัวไม่อ่ะ 805ให้พี่น้องกลับเอาเด้อ
อ้าว 8
805เลข3ตัวค่ะ
805จดได้พี่น้องจดได้
05น่ะซื้อได้หลายนะพี่น้องเด้อเน้นเด้อ05เด้อ
05
0550
อ๋อ
แล้วก็8558ค่ะวันว่าได้จับปลาเต็มเลย
เอาพี่น้อง
ตัดออกมาจาก805นี่เนาะ
ครับ
จ้า
เอา
มีแค่เลขเม็ดเดียว
805 05 85
ค่ะ ค่ะทำนั่นค่ะ
ครับ
เอาเขียนแล้วยัง
ตอนนี้เด้อพี่น้อง เอาพี่น้องจดทันบ่บ่จดบ่ทันเดี๋ยวสิโซ่ให้เบิ่ง
ให้แม่น้ำนี้ถือให้
เอาให้เพิ่นถือเนาะเอาพี่น้อง
เพิ่นถือให้เพิ่นถือ
เอาถือเอา
มันค่อยสิเห็น
ครับ
ชัดกล้องสู้ตัวเอา
สำนั่นแหละครับ นั่นแหละจดเลย
ตัวเก่า
ฮะ
ให้น้ำตัวเก่าเด้ออย่าลืม
เอาโซ่
น้ำตัวเก่างวดบางนั้นเด้อค่ะเด้อ
เต่าโกคือเขียนตัวน้อยแต่บัดนี้
อันนี้ตัวใหม่ค่ะ805 05 5แล้วก็85ค่ะ
85 0550ก็ไปกลับเอา
0550หนักๆเด้อแม่นี้บอกหนักๆเด้อ
โอ้หนักหนัก
หนักตัวเดียว5005
แต่จะลืมตัวเก่า
อย่าลืมตัวเก่า91กับ69ที่แม่นี้ลงไว้น่ะ
บ่ได้ตัดให้เนาะเขียนให้แต่3
ใช่
บ่เขียนให้3
ตัวอันตัวนี้
ใช่
ตัวไปเลย
691ให้เพิ่นตัดเอา
ครับ
บอกแค่เพิ่นว่าให้น้ำตัวเก่าเพิ่นก็สิไปเบิ่งตัวเก่าที่เฮาลงงวดว่างนั่นละ
ให้เพิ่นไปเบิ่งตามเบิ่งคลิปเก่าก็ได้เนาะ
ใช่ตามคลิปเก่า
ตามคลิปเก่า เต่าโก
เต่าโก
ตัวเก่า
ส่
<laughs> เก่าตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
วนเลขธูปนี่แม่น้ำนี้จะจุดมื้อใด
15ค่ำวันพระไง
15ค่ำวันพระไงอีกคือเก่าตรงกับมื้อใดเนาะบัดนี้
จ้ะ จุดคือเก่าค่ะเลขธูปจุดคือเก่าเพราะว่าเลขธูปเพิ่นก็เข้า
เอา จังค่อยมาตาม
มื้อนั้นเพิ่นก็ได้อยู่แต่เพิ่นไปเข้าลาวมันเข้าลาวคักโพดออกลาว32เลยน่ะ ก็เลยเพิ่นก็เลยบ่ได้มาไทยงวดบางนั้น ออกลาว
จังค่อยมาตามอีกรอบนึงเนาะ
มาวันพระใหญ่ค่ะพี่น้อง
วันพระใหญ่15
อยากให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนถือเลขน้ำแม่นี้หลายๆเด้
ค่ำ
สิได้เอาองค์ปู่ใหญ่ๆมาให้เพิ่นมีบารมีทั่วถึงกันทุกผู้ทุกคน
เสียดายแต่เขายอดหลัง2งวดนี่แล้ว
เสียดายย้อน2วันแล้วเขาน้ำกลตลอดเลยบ่แม่นว่าบ่เขาเด้
งวดว่างันทื่นเอา
7 9
32 บักอย่างคักติ
เฮ้ย
3 2 2 3บ่แน่เด้องวดนี้นำเด้อพี่น้องเด้อนำเด้อ
อ้าว
นำ3223แน่เด้อมันเป็นเลขธูปนำเด้
ตัวเก่ามี691กับ32เด้อพี่น้อง
ใช่อย่าลืม
ส่วนตัวใหม่นี่8อิหยังก็
805ตัวเดียวตัวเดียว
805ตัวเดียว
เม็ดเดียวแล้วก็ล้อเลขธูปอีก
อ๋อล้อเลขธูป
ถ้าจังใดกะแม่นี้ก็สิโทรไปหาลุงพ้องดอกได้เลขคักๆกันให้เราลงให้ยานพี่น้องบ่ได้นำ
วันพระวันพระเนี่ยเนาะ
วันพระใหญ่
จะคอยจุดอีกทีหนึงแม่นบ่ครับ
ค่ะยานพี่น้องบ่ได้นำก็สิให้โทรไปบอกลุงแกนกับลุงพ้องว่าได้เลขตัวนั้นตัวนี้เด้อถ้ามีความเคลื่อนไหวจังใด ยานพวกที่เพิ่นบ่มีเฟซมีหยังนำเฮาน่ะแต่ FC ในเฟซในหยังเพิ่นก็ฮู้เบิดเด้เฮาได้ตัวใดตัวใดเพิ่นทักมาหาเด้ เพิ่นทักมาหาเพิ่นก็ได้เด้เฮาก็ได้เด่นบอก เพิ่นซื้อ
เอางวดนี้ก็ ตัวเลข
เบิ่งอีกบ่
เอาเบิ่งอีกจักรอบนะให้ FC เบิ่งอีกจักรอบนะครับ
นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องแคปเด้อจ้า
โชว์อีกจักรอบนะ
805 05 แล้วก็ 85อันนี้ตัวใหม่มีส่ำนี้ค่ะ
805แล้วก็ 05แล้วก็ 85 ตัวไม่มีซ้ำนั่นเป็นเลขความฝันเนาะ
ค่ะ จ้ะตัวใหม่มีแค่
ส่วน 691กับ23นี่เป็นเต้าโก
เป็ด ตัวเก่า
ตัวเก่าเอาพี่น้องอย่าลืมนะเพราะว่ามันมักออกย้อนหลังนี่2 งวดแล้ว
เก่า เก่าตัวเก่า มันมักออกย้อนหลังค่ะเลยบอกพี่น้องไว้ยันพี่น้องบ่ได้
งวดต่อไปงวดวันที่2พฤษภาคม2567นี่ก็อย่าลืมนะครับ
อย่าลืม
691 6991 แล้วก็23นำ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ส่วนตัวใหม่805กับตัดออกมาก็เป็น05 85
แต่งวดนี้แม่น้ำนี้ว่าเลขมันสิมา8กับ9สิมี8แล้วก็มี9แล้วก็มี0ค่ะเลขวิ่งอะเลขวิ่ง 8 0 9
เอาโอเคครับพี่น้อง ตัวเลขก็ เอาซ้ำนี้ไปก่อนส่วนเลขธูป วันพระ15ค่ำแม่น้ำนี้จะจุดธูปเนาะขอปูอีกเทื่อนึง
จ้ะ
ถ้าเข้างวดนี้ ได้องค์ใหญ่แท้
เพิ่นก็สิตัดเป็นอยู่แล้ววะ80 นี่เนาะ
ได้องค์ใหญ่เนาะ โอ้ตัดเพิ่นพี่น้องตัดอยู่แล้วเพราะว่าเลขแค่3ตัว
แม่เลขแค่นี้นำนี้ค่ะ
เอาจังใดก็มักชอบจังค่อยเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าฝันจั่งใดเปลี่ยนแปลงก็ค่อยสิโทรไปบอกอีกทีค่ะ
บ่มักบ่ชอบก็ ผ่านๆเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะเป็นแนวทางมันมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ
ผิดถูกก็ บ่ว่ากันนะครับ
ก็อยากให้พี่น้องถือนำกันซุผู้ซุคนนั่นล่ะ
เอาโซ่ให้เพิ่นอีกสักรอบนะ
เนี่ย3รอบแล้วนะ
โซ่ได้ป่ะ
2รอบแล้วนะ
สองรอบปกติอ่ะ
สวยวันนี้รอบ3เลยนี่
เตี้ย
เอา
เอาแคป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 
พอพี่น้องให้เพิ่นแคปให้ทัน
805อย่าลืม80ด้วยนะคะตัดเสือเอาในเด้อ80เด้อ
ครับตัดให้
80 50 85
แม่น้ำนี้เน้นที่สุดคือ05 50พี่น้องเอาไป
ใช่เน้นที่สุดคือ05
80ไม่ได้จับให้เด้อทุกคน
วิเคราะห์พิจารณานะครับ
ตัดเอาเด้อค่ะ80เด้อค่ะเลขวันนี้สิมา0แล้วก็มี9แล้วก็มี8ค่ะ
มี0มี9มี 8ถ้ามักเอาไปจับกับตัวอื่นก็ได้เนาะ
ค่ะ ใช่
0
9 8
9 8โอเค
ใช่
อย่าลืม
อย่าลืม
อย่าลืม ตามตัวเก่าเก่า อะไรก็คือ
เตาโก
เก่าเก่าโต
เตาโก
เป็นบ่ เต่าโกโตเก่า เก่าบ่
<laughs> เต้าโก
อย่าลืม เต่าโก
นะ
โตเก่า
โตเก่า ของแม่น้ำนี้ที่ลงมางวดก่อนเด้อค่ะเด้อ
อ่ะ ครับผมเดี๋ยวรอตามวันที่
เราจะมาลุ้นกัน
ตรงกับวันที่เท่าไหร่เนาะวันพระนี่
วันพระวันที่ 23น่าจะเป็นวันที่23ครับวันพระใหญ่
เรามาลุ้นวันพระใหญ่อีกเนาะ สิวันพระใหญ่งวดนี้ถ้าธูปแตกอีกไหม
วันที่23บ่
วันนั้นมันเอาผิดธูปว่ามันเป็นธูปที่ว่าบ่แม่นธูปที่เคยจุด
ครับ
งวดก่อนวันนี้เขาเทธูปแตกเด้อวันนี้เอาธูปแตกคักๆเลยจังๆ
โอเคครับผมเอา
เดี๋ยววันที่ 23มาตามมาอีกเทื่อนึง
ขอบคุณแม่น้ำนี้มากๆครับผ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มขอบคุณครับสวัสดีครับ เอา